สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับ กลับมาพบกับการเดินทางของเรา2คนอีกแล้วนะฮะ หลังจากห่างหาย ในการอัพคลิปวิดีโอลงนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่ง การบันทึกการเดินทางของเรา2คนนะครับสำหรับ คลิปนี้ก็มุ่งหน้า สู่จังหวัดเชียงใหม่นะครับ เพื่อที่จะไปกางเต็นท์นะครับ ก็เป็นที่ที่เรา2คนอยากจะไปอยู่แล้วนะครับ ที่แรกสำหรับ trip นี้ที่จะไปก็คือสันป่าเกี๊ยะ ก็เป็นอีกหนึ่งสถานที่นะครับที่ ค่อนข้างสวยนะครับ และอีกหนึ่งที่ก็เป็นลานกางเต็นท์ ที่อยู่อำเภอเชียงดาวนะครับ ก็ ของเราสองคนก็เดินทางกัน2คนนะครับ มีสัมภาระก็ เต็มคันรถเลยนะฮะสำหรับคลิปนี้ก็ขับรถกันไป2คนนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งการรถ trip ที่ สนุกครับ เดินทางกัน2คนขับรถไปนะครับ คุยกันไป ตอนนี้ก็คือมาถึงจังหวัดเชียงใหม่นะครับ จริงๆเราออกสตาร์ทก็คือนอนพักที่ นครสวรรค์นะครับ แล้วก็ออกเช้าเดินทางมาถึงณตอนที่ เห็นตอนนี้ก็คือช่วงบ่ายแล้วนะครับ ก็ช่วงประมาณบ่ายโมง หลังจากตรงนี้ก็จะมุ่งหน้าไปที่
เทลวิเซอร์
ปากทางขึ้นดอยแม่ตามานนะครับ เพื่อที่จะขึ้นสันป่าเกี๊ยะ ก็เป็นบรรยากาศของวันนั้นนะครับ ที่เดินทาง ตอนแรกเห็นแบบนี้ก็นึกว่าฟ้าเปิดไม่มีอะไรนะครับ แต่อีกสักพัก พายุฝนตกหนักมากนะครับ วันนั้นนะครับ ทั้งพายุเข้านะครับ แล้วก็ ระหว่างเดินทางขึ้นเขาก็มีพายุขึ้นนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่ง trip ที่ต้องใช้ความระมัดระวังนะครับ ในการเดินทางของเราสองคนนะครับ ก็สนุกดีนะครับสำหรับการเดินทางนานๆจะได้แบบเดินทางแบบนี้นะครับ แล้วก็ใช้ชีวิตกัน2คนสำหรับการออกไปท่องเที่ยวนะครับ ขับรถเอง ปลอดภัยจากโควิดนะครับ ตอนนี้ก็คือ
ข้างบนมีอยู่สาม
เข้ามาถึงตรงนี้ก็คือปากทางขึ้น สันป่าเกี๊ยะนะครับ จากตรงนี้ระยะทางจนถึง
มีห้องน้ำอย่าง
ที่กางเต็นท์ประมาณ 22 กิโลนะครับ
ตรงนั้นแหละ
ทางตอนแรกก็จะเป็นแบบลาดยางแบบนี้นะครับ
เขารีบบอกเลย ไฟนะคะอ๋อไม่เป็นไรค่ะ
ไปเรื่อยๆ อีกสักพักนะครับ ก็จะเป็นทาง ฝุ่นทางลาดยาง
มีน้ำอยู่มีเบียร์มีน้ำแข็งขาย
จะไม่มีแล้วจะมีทางฝุ่นอย่างเดียว ก็เป็นอีกหนึ่งทางนะครับที่ ขับง่ายครับ ไม่ยากนะครับ ก็วันที่ผมไปก็เปิด ขับเคลื่อน2ล้อไปนะครับ จริงๆขับ4ก็ได้นะครับ ขับ4 4 High ก็ได้ แต่ผมก็เปิดขับ2ไป แล้วก็ถ้าช่วงไหนที่ฝนตกหนักๆก็ เปิดเป็น4 High นะครับ ก็ขับง่ายครับทาง ตอนนี้เขาทำทางเกตใหม่แล้วนะครับ ก็เดินทางขึ้นไปสักพักหนึ่งนะครับ ตอนนี้ก็เดินทางมาถึง3แยกนะครับ ที่จะแยกไปทางศูนย์วิจัยหรือไปทางโรงเรียนนะครับ
ไปนี่
ผมก็เลือกเลี้ยวขวาเพื่อที่จะไปลานกางเต็นท์นะครับ
แต่ถ้าไปห้องน้ำมันอยู่
ลานกางเต็นท์ของเราก็คือลานกางเต็นท์ลุงเจริญนะครับก็เป็นอีกหนึ่งลานกางเต็นท์ที่
อันนี้ คนกลางไม่เยอะนะ
เสีย50 บาท
คนไม่เยอะนะครับ เพราะว่าวันที่ผมไปก็จะหลีกเลี่ยง
จริงๆโบก็อยากไปกลางตรงนั้นนะ
คนเยอะอยู่แล้วนะครับ
แต่โบกลัวคนเยอะ
ก็ จากตรงนี้ไประยะทางไม่ไกลนะครับทางก็จะเป็นทาง
คนเยอะแล้วเขาก็บอกว่าห้องน้ำมันเยอะก็จริงแต่ห้องน้ำก็ใช้ไม่ได้ทุกห้องนะ
ดินบดอัดแบบนี้ครับก็จะมีบางช่วงที่เป็นหลุมเป็นบ่อนะครับ
มันต้องระเวง
แต่วันนั้นก็คือฝนตกก็จะ
ถ้าแม่งคนเยอะๆแทนที่
ถนนจะลื่นๆหน่อยครับ ก็คือต้องใช้ความระมัดระวังในการขับรถนิดนึงนะครับ
เนี่ยอันเนี้ยลุงเจริญ
นี่ฮะด้านขวาก็จะเป็น
เนี่ยอ้วนดูดิป้ายตรงเนี้ยลุงเจริญใช่ไหม
ดอยหลวงเชียงดาวนะครับ ก็จะเห็นอยู่มุมตรงนี้ก็ค่อนข้างสวยนะครับ
ป้าย
บรรยากาศดี
ไม่ใช่
แล้วก็อากาศเย็นนะครับ ก็เดี๋ยวชมบรรยากาศไปเรื่อยๆนะฮะสำหรับการมาครั้งแรกของทางผมนะฮะ ก็จะเป็น คลิปที่ ไม่ได้ออกมานานแล้วนะครับ ตั้งแต่โควิดก็ไม่ได้ออกมาเลย ก็เป็นคลิปแรกที่ค่อนข้างออกมาไกลแล้วก็ขึ้นเขาแบบนี้นะครับ
เชียงดาววะเนี่ย
อืมใช่โอ้สวยมากนี่ลุงเจริญลุงเจริญ
แล้วขึ้นไปจอดไหน
ขึ้นไปจอดเลย
ข้างบนอ่ะนะ
เออ ใช่ไหมป้าลุงเจริญใช่ไหม
ใช่
เออขึ้นเลย
เดี๋ยวตั้งลำดีๆก่อนเลย
ฉันจีบไป เอ้ยอ้วนอ้วนเลี้ยวผิดบ้านทำไมมันไม่มีคนแล้วมันอยู่ข้างล่างอ่ะ
นู่นข้างล่างนู่น
อ้วนอ๋อเราต้องขึ้นตรงนี้ไปอีกเหรอ
เออ
จริงเหรอ
ก็นู่นไง
อ๋อ
โอ้
โอ้ทำไมคนเยอะจังอ่ะ
ฮะ
คนก็พอได้หรอกมั้งเนาะ
เรามีของเราอยู่แล้วนี่
อืม
อ๋อพวกที่ขึ้นมาเมื่อกี้นี่ไง
เราเอามุมไหนดีอ่ะ เราจะเอาใกล้ห้องน้ำไหม
ตรงไหน
เนี่ยห้องน้ำ
ตอนนี้ก็เดินทางถึง
นี่ก็สวยนะ
ลานกางเต็นท์เรียบร้อยแล้วนะฮะ ด้านหน้าผมวันที่ผมมาถึงก็จะมี
ถ้าฝั่ง
มาก
ค่ะมันไม่มีรถขึ้นมานี่
กรุ๊ปหนึ่งกรุ๊ปนี้ก็จะเป็นกรุ๊ปใหญ่นิดนึงนะครับที่
ใช่ป่ะถ้ามาฝั่งนู้นจอดได้เลยก็ได้
เดี๋ยว
ประมาณ 10 คนนะครับ แล้วหลังจากตรงนี้ไปก็จะมีอีกกรุ๊ปหนึ่ง มีแค่4คนแล้วก็เป็นของผมกรุ๊ปที่3ก็จะมีแค่ผมกับแฟน2คนแค่นั้นเองนะครับก็ถือว่าไม่เยอะนะครับสำหรับสถานที่ตรงนี้แล้วก็วันที่ผมไปวันนั้นต่างคนก็ต่างอยู่ห่างๆกันนะครับ เนี่ยตอนนี้ก็คือก็สอบถามค่าใช้จ่ายนะครับของเจ้าของสถานที่นะครับสำหรับสถานที่ตรงนี้ครับค่าใช้จ่ายต่อหัวนะครับในการกางเต็นท์ก็150 บาทเท่านั้นเองนะครับ และห้องน้ำก็มีเพียง1ห้องห้องอาบน้ำมีเพียง1ห้องนะครับ ก็สิ่งอำนวยความสะดวกไม่มีครับสัญญาณอินเทอร์เน็ต ก็จะติดหายๆนะครับสำหรับต้องการโลกโซเชียลนะครับก็ไม่ค่อยมีสัญญาณนะครับอย่างผมใช้ของ AIS ก็มาหายๆนะครับไม่ค่อยเสถียรเท่าไหร่นะครับแต่ก็ไม่เป็นไรครับตัดขาดจากโลกภายนอกก็เป็นอีกหนึ่ง วิธีที่โอเคเหมือนกันนะครับนี่เขาจะเป็นบรรยากาศนะครับก็คุยเสร็จ ก็เดี๋ยวหาเหลี่ยมหามุมในการที่จะกางเต็นท์นะครับสำหรับวันนั้น เปิดประตูมาปุ๊บก็อากาศเย็นทันทีนะครับตอนนี้ก็คือเวลาก็อยู่ประมาณ 5 โมงเย็นนะครับใช้เวลาเดินทางจากข้างล่างนะครับจนถึงข้างบนก็ประมาณ1ชั่วโมงถึง1ชั่วโมงครึ่งนะครับ ก็ใช้ความเร็วไม่ได้นะครับและฝนตกด้วยก็ขับด้วยความระมัดระวัง ตอนนี้ก็ รอ ตรงที่จะเอาเต็นท์ลงนะครับ ก็ต้องดูเหลี่ยมดูมุมนิดนึงนะครับว่าทิศทางลมมาทางไหน แต่เย็นไหมเย็นนะครับ เปิดประตูออกจากรถก็เย็นเลยนะครับสำหรับอุณหภูมิณวันนั้นนะครับ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งสถานที่นะครับที่ ไม่ต้องอาบน้ำก็ได้ครับเพราะอากาศเย็นนะครับ ที่แบบนี้นะและส่วนด้านขวามือที่เห็นอยู่ก็คือยอด ดอยหลวงเชียงดาวนะครับก็ มุมตรงไหนก็เห็นครับเป็นอีกหนึ่งสถานที่ที่กางเต็นท์เสร็จปุ๊บแล้วสามารถหันหน้าไปทาง ดอยหลวงเชียงดาวได้เลยนะครับตรงนี้ ต่างคนก็รีบกางเต็นท์นะฮะอย่างผม ก็ต้องหาจุดให้ได้นะครับแล้วสุดท้ายก็จะไปได้อยู่ตรงมุมตรงนู้นนะครับก็เดี๋ยวรอชมฮะว่ามุมอยู่จุดตรงไหนนะครับก็เป็นอีกหนึ่งที่ที่รถจอดถึงแล้วกางข้างรถได้เลยนะครับ อย่างของคอนเซ็ปต์ของผมก็คือกางเต็นท์กางข้างๆรถนะครับจะได้ไม่ต้องยกของให้หนักนะครับเพราะสัมภาระที่เตรียมมาก็ค่อนข้างเยอะนะครับ ก็ ตรงไหนที่จอดรถได้แคมป์ได้ก็จะจอดข้างๆรถแล้วแคมป์ตรงข้างรถเลยนะครับเพื่อความสะดวกสบายในการหยิบของ ต่างๆนะครับเพราะว่าของค่อนข้างเยอะยก เหนื่อยครับไม่ไหวเหมือนกันนะครับเดี๋ยวชมบรรยากาศนะครับว่าผมจอดรถตรงไหนเนาะตรงนี้สำหรับ ลานกางเต็นท์ของลุงเจริญที่สันป่าเกี๊ยะ ที่นี่นะครับ สุดท้ายก็เนี่ยฮะจอดรถตรงนี้แล้วก็แคมป์ตรงข้างๆรถนะครับ นี่คือบรรยากาศยามเช้านะครับ นี่ฮะรถเก๋งยังมาได้เลยนะครับวันนั้นเห็นแล้วแบบโอ้สุดยอดมากสำหรับ เจ้าของรถท่านนี้นะครับ นี่ฮะผมก็จอดรถ แคมป์ แล้วก็กางออนิ่ง กางเต็นท์ข้างๆตรงนี้เลยนะฮะคืนที่นอนฝนตกทั้งคืนนะครับ ตกแรงบ้าง เบาบ้างสลับกันไปนะครับเป็นอีกหนึ่ง trip ที่กางเต็นท์และค่อนข้างแฉะนะครับ ก็ชอบไหมก็ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะสำหรับกรณีฝนตกนะครับ เดี๋ยวชมบรรยากาศ ภาพมุมสูงนะฮะที่ผมถ่ายโดรนเก็บไว้ นะครับว่าจะสวยงามเพียงใดนะฮะเดี๋ยวรับชมได้เลยครับผม หลังจากลงจาก เขาเสร็จนะครับก็มุ่งหน้าสู่ลานกลางเต็นท์นะฮะอีกที่หนึ่งนะครับค่ายเยาวชนเชียงดาวนะครับนี่ก็คือทางที่จะมุ่งหน้าไป สถานที่กางเต็นท์นะฮะลานเยาวชนเชียงดาวนี่ฮะขับมาก็จะเห็นเหลี่ยมมุมของยอดดอยเชียงดาวอีกเหลี่ยมหนึ่งฮะก็ค่อนข้างสวยครับสวยมากนะครับรูปจริงแล้วแบบ โหฟินมากนะครับเห็นแบบบรรยากาศธรรมชาติเห็นยอดเขาแบบนี้เขาบอกได้เลยว่า สุดยอดแล้วฮะสำหรับการมาแคมปิ้งสำหรับ trip นี้นะฮะได้เห็น ดอยหลวงเชียงดาวหลายมุมนะครับแบบนี้ นี่ฮะตอนนี้รถก็จอดเสร็จเรียบร้อยนะครับในสถานที่กางเต็นท์ วันนั้นก็บอกได้เลยนะฮะว่ามี ตรงลานที่ผมจอดนี่มีรถผมแค่คันเดียวแล้วก็จะมีคันที่2รถเก๋งคันสีขาวจอด แล้วก็มีเต็นท์สีขาวตรงนู้นมีแค่3ที่นะฮะ ตรงนี้ก็เป็นอีกหนึ่งสถานที่ที่ค่อนข้าง สะดวกสบายนะครับห้องน้ำมีเยอะมากนะครับเป็น10 10ห้องเลยนะฮะตรงนี้ฮะนี่ฮะนี่คือแคมป์ของเราที่ ลานกางเต็นท์ค่ายเยาวชนเชียงดาวนะครับเนี่ยแล้วก็นั่งมอง ดอยหลวงเชียงดาวโหฟินมากนะครับบอกได้เลยว่า
อาบน้ำแล้วรู้สึกว่าเออ
สะอาดเลย หมดแล้ว
อะไร
ตอนแรกนึกว่าก้อนไม่มีก้อน เผ็ด
ในเต็นท์เนี่ยต่อให้มีไฟข้างๆก็ไม่เห็น
อืม
นอนได้เลย เค็ม
ลงไปในนี้ยังเค็มอีกเหรอ
ไม่อันเนี้ยไม่รู้นะ
ลืมสั่งข้าวเหนียวแซลมอน
ก็เรียบร้อยครับหลังจากเก็บของขึ้นรถก็เดินทางกลับ กรุงเทพทันทีนะครับ ก็เรียบร้อยสำหรับการมาแคมปิ้งของเรานะครับ ก็ถ่าย บันทึกการเดินทางไว้นะครับ ว่าครั้งหนึ่งก็เรามาใช้ชีวิตกันแบบนี้นะครับ road trip ขับรถมา2คน หาที่กางเต็นท์สวยๆนอนชมบรรยากาศนะครับ ก็ สุดยอดแล้วนะครับสำหรับการมา trip นี้นะครับผม